สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของดาราผู้กำกับที่มากความสามารถอย่างพ่ออี๊ดสุประวัติปัทมสูตรกันดีกว่านะครับพ่ออี๊ดถือได้ว่าเป็นนักแสดงผู้จัดและผู้กำกับที่คร่ำวอดอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานมากกว่า หกสิบ ปีนะครับแล้วก็ยังเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประเภทภาพยนตร์และละครโทรทัศน์แล้วก็ยังได้รับรางวัลต่างๆอีกมากมายสำหรับประวัติของพ่ออี๊ดสุประวัติปัทมสูตรเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงที่ใช้ในวงการพ่ออี๊ดเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุได้ แปดสิบหก ปีเป็นลูกครึ่งไทยโปรตุเกสเกิดที่กรุงเทพมหานครเป็นบุตรของขุนไมตรีเสน่หาหรือคุณสวัยปัทมสูตรกับคุณทองใบปัทมสูตรเรียนจบจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยและโรงเรียนพาณิชยการเชตุพนแล้วก็ได้รับปริญญาคณะมนุษยศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงก่อนที่จะเข้าวงการพ่ออี๊ดก็เคยรับราชการที่กรมทรัพยากรธรณีหลังจากที่เข้าวงการได้ไม่นานพ่ออี๊ดก็ได้ตัดสินใจลาออกแล้วก็มารับงานในวงการอย่างเดียวพ่ออี๊ดเริ่มก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม เริ่มจากการเป็นนักแสดงละครวิทยุ ต่อมาก็มีโอกาสแสดงละครพันทางที่สถานีโทรทัศน์ช่องสี่บางขุนพรหม พ่ออี๊ดเป็นคนที่มีความสามารถทั้งทางนาฏศิลป์และทางดนตรีไทย ช่วงแรกจึงทั้งร้องทั้งรำ หลังจากนั้นพ่ออี๊ดก็ได้มีผลงานทางด้านละครออกมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งบทดีบทร้าย ทั้งบทตัวเด่นตัวรอง พ่ออี๊ดมีผลงานการแสดงละครจากอดีตจนถึงปัจจุบันมากกว่า หนึ่งร้อย เรื่อง เช่นเรื่องปีกหงส์ บ้านทรายทอง พลนิกรกิมหงวน ขุนช้างขุนแผน ลิเกลิเกเป็นต้น ผลงานเรื่องล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือเรื่องปาฏิหาริย์กาลเวลาทางช่อง พี พี ที วี พ่ออี๊ดเริ่มก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ในปี สองพันห้าร้อยห้า จากการชักชวนของป๋าต๊อก แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือเรื่องรุ่งทิพย์ของครูรังสีทัศนพยัคฆ์นำแสดงโดยคุณมิตรชัยบัญชาและคุณรัชนี อำนวยการสร้างโดยป๋าล้อต๊อก หลังจากนั้นเป็นต้นมาพ่ออี๊ดก็ได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ออกมาอีกมากมาย เช่นเรื่องอยู่กับกง คู่รัก สามเณรใจสิง กามนิตวาเศรษฐี สมศรี สี่สี่สอง อาร์ เป็นต้น นอกจากงานแสดงแล้วพ่ออี๊ดก็ยังเป็นผู้กำกับที่มีผลงานทั้งกำกับภาพยนตร์และละครมากมาย เช่นเรื่องสาวสืบสาวทางช่องสาม เขยซ่าพ่อตาแสบทางช่องห้า สายสืบเสียงทองทางช่องเจ็ด บุษบาลุยไฟทางช่อง พี บี เอส เป็นต้น ด้วยความที่อยู่ในวงการมานานกว่า หกสิบ ปี จึงทำให้พ่ออี๊ดได้รับรางวัลต่างๆมากมาย เช่น รางวัลโทรทัศน์ทองคำ สาขาผู้กำกับละครดีเด่นจากละครเรื่องสี่แผ่นดิน รางวัลโทรทัศน์ทองคำสาขาผู้กำกับละครดีเด่นจากละครเรื่องเรือนไม้สีเบจรางวัลโทรทัศน์ทองคำสาขาดาราสนับสนุนชายดีเด่นจากละครเรื่องแม่อายสะอื้นเป็นต้นสำหรับชีวิตในปัจจุบันของพ่ออีทในวัย หกสิบแปด ปีก็ยังคงรับงานในวงการเหมือนเดิมสุขภาพร่างกายก็ยังคงแข็งแรงดีสำหรับชีวิตส่วนตัวนั้นสำหรับชีวิตส่วนตัวนั้นพ่ออีทก็สมรสกับคุณนีรนุช ปัทมสูตรหรือนามสกุลเดิมก็คือสิริสวยมีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะครับแล้วก็มีลูกสาวกับภรรยาเก่าสองคนก็คือคุณรสวรรณสุกิจจวนิชหรือคุณก้ามปูซึ่งก็เป็นภรรยาของป๋าเป็ดเชิญยิ้มนะครับและก็คุณสรัญญาสุกิจจวนิชหรือคุณกุ้งนางปัทมสูตรซึ่งก็เสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งก็สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับพ่ออีทและครอบครัวเป็นอย่างมากนะครับนี่คือเรื่องราวโดยย่อของพ่ออีทสุประวัติปัทมสูตรนะครับถ้าหากว่ามีตรงไหนผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ